ฮะทุกคนน้องไบร์ทเล่นเกมผีหลอนมากๆเป็นผีของประเทศไทยด้วยนะใช่ไหมครับ เล่นยังไงครับไบร์ท่
ใช
ก่อนอื่นเราต้องเข้าห้องก่อนเอาห้องไหนดีห้อง3เอาละครับเราเข้าแล้วครับเรากำลังจะวาร์ปเข้าไปในมิติอีกหนึ่งมิติแล้วนะครับไปแล้ว เข้าไปแล้วมีน้องบิงน้องบอสและน้องไบร์ทสามคนนะครับเราจะมาร่วมพิสูจน์ท้าผีกันนะครับ โอ้ได้ยินเสียงความมืดพร้อมหรือยังวัยรุ่นเขาเรียกเราว่าวัยรุ่นด้วยนะพร้อมยังวัยรุ่น
พ่อ
พร้อมยัง เราจะไปท้าพิสูจน์กันนะ
เนี่ย
อุ้ยมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ข้างถนนนะ ที่มีแต่ความมืด ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อุ้ยเจอศาลา ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อุ้ยเจอต้นไม้ โหดูพระจันทร์สิไบร์ทพระจันทร์เต็มดวง โอ้มันมืดมากเลยครับแมปนี้แบบมีแต่ความมืด โอ้ยน่ากลัว
อุ้ย
น่ากลัวไบร์ทน่ากลัว
ยังไม่เจอผีนะต้องกลับต้องขับอีก
ฮะ ระหว่างทางเราจะเจอผีเหรอ
ใช่
จริงเหรอแล้วมีภารกิจให้ทำปะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรออุ้ยเข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์แล้ว อุ้ยตอนนี้นะครับเราเข้ามาในอุโมงค์ แล้วก็ นั่นไงบอสหลับอยู่ ใครเป็นคนขับอ่ะ
บอส
บอสเป็นคนขับเหรอ อุ้ยทำไมในรถเราเป็นแปลกๆอ่ะ มีควันอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยมาแล้วครับทุกคนออกรถกันต่อแล้วครับพร้อมเดินทางกันแล้วนะครับตอนนี้รถเราขับได้แล้วเราให้น้องบอสนะครับมาเป็นคนขับ โอ้เปิดเพลงด้วยระหว่างทาง
เปิดเพลงด้วย
เราสามารถเอาหัวออกไปดูข้างนอกได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่หัวออกมาดูข้างนอกแบบนี้
เนี่ย
อุ้ยเจอหัวพี่ไบร์ทเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเจอศาล
มีม้าลายเต็มเลยอะตรงนั้นอะ
เอาอีกแล้วถึงตรงนี้อีกแล้วอ่ะมันจะไปได้ไหมอ่ะ
ใช่มันจะไปได้ไหม
ถึงตรงอุโมงค์อีกแล้ว
โอ้ไป
ไป
ได้
ได้
ได้บอสขับได้แล้ว
ไปได้ ป้ายเขาบอกว่าไงไปไหน
บางจาก
ไปบางจากโอ้โห
อุ้ยเจอนี้อีกแล้ว
เจอศาลา
อุ้ยทำไมศาลามันเยอะจัง
เจอศาลาอีกแล้ว
พยายามดูสิ พ่อ
เจอต้นกล้วย
อุ้ยพ่อ
เฮ้ยผี
ผี
อุ้ยเจอผีต้นกล้วยเหรอ
ใช่
นั่นนั่นนั่น
พ่อหนูจะโผล่หัวไปดู เข้าดีกว่า
เอาหัวเข้ามาข้างใน
ถ้ามีผีมานั่งตรงนี้
เฮ้ยไบร์ทอย่าพูด
รู้ไหมหนูเคยเห็นมีคลิปหนึ่งอ่ะมีเกมหนึ่งอ่ะมันจะมีผีมานั่งตรงนี้อยู่อ่ะแล้วมันก็โผล่คอมา
เฮ้ยบิงนั่นไงถึงอีกแล้ว ถึงศาลอีกแล้ว
สารมาลาย
นั่น
โอ้ย
ไปไหนอะป้ายไปไหน
อ๋อใช่
บางจากอีกแล้ว
จะโผล่หัวไปดู ว่ามันมีต้นกล้วยอีกไหม อยาก
เบ้ย ใครอ่ะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้มีคนเดินผ่านรถเราใช่ไหม
ต้นกล้วยอีกแล้ว
ตกใจอะดิ
เบ้อ
บิงถึงศาลอีกแล้ว
ทางอะไรอ่ะ
หามันต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลย
เข้าอุโมงค์อีกแล้วบิง
เนี่ย อย่างจะกระโดด
ป้ายไปไหนอ่ะอุ้ยทำไมเราขับเจอป้ายนี้ตลอดเลยอ่ะ
เราต้องดูสิ่งแปลกๆ
อ้าวรถไปไม่ได้อีกแล้วน้ำมันหมดหรือเปล่าไหน
ได้แล้ว
ไปได้ไป
ขอดูหน่อย
ได้แล้ว
ได้
อ๋อ
บอสเป็นคนขับ
ทำไมสารมันมีทุกครั้งเลย
ซาฟารีเวิลด์
ใช่
ใช่มันคือซาฟารี เป็นเพลงซาฟารี
เลยโผล่หน้าออกไปดู สะพานใช่ไหม
ใช่ขึ้นสะพานต้นกล้วยอีกแล้ว
อุ้ยต้นกล้วยอีกแล้ว บิง
เฮ้ย มีแตงโมด้วย
เดี๋ยว
พี่ไว้ดูเครื่องหนูได้นะเพราะเครื่องหนูอยู่ข้างหน้า
เจี ยว โจยไอ
นั่น
เจีย
อะไรอ่ะ
ถึงทางเลี้ยว
ไหน
เฮ้
เอ้ย
ย
ใครมาติดหน้ารถเรา
คนเมา คนเมาเหรอ
แล้วออกยังไงอะ
พ่อเดี๋ยว
ทุกคนใครมาติดหน้ารถเรา
เดี๋ยว อะไร
ออกแล้ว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  มันมาติดได้ไงอะ บอสขับรถชนหรือเปล่า
พ่อ
บิง
ขอดู
บิงมันหลอนน่ะ มันหลอนน่ะ
นี่พ่อเดี๋ยวอยู่
อุ้ยไปเห็นแสงสีแดง
แสงสีแดงอยู่ในศาลา
ใช่
ไม่มีเพลงแล้วอะบิงก็เปิดเพลงให้หน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเปิด เขาบอกว่ามันเป็นเพลงผีนะ อย่าเดินหันหลัง
ต้องเหรอ
หนูบอกว่าไม่ต้องเปิด พ่อแบงค์กลัวแล้วนะ
น่ากลัว
ตี 5 แล้วทุกคนตี 5แล้วใกล้จะเช้าแล้ว
แต่ว่ามันยังมืดอยู่เลย
ก็เดี๋ยวต้อง6 โมงถึงจะสว่าง รอบนี้จะเจออะไรอ่ะ
พ่อ
ทุกคนเราจะเจออะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยถ้าพ่อมาอยู่จะกล้าเล่นกันไหมเนี่ย
ใช่อยากนั่งตรงกลางอ่ะ
มันน่ากลัวระวังนะ1 2 3ปึ้ง ไม่มีไม่มี
พ่อเดี๋ยวไอแผ่นหนูฮะ
สว่างยัง6 โมงแล้วทำไมยังไม่สว่างอ่ะ
ยัง
ดูนาฬิกาสินาฬิกาคือ6 โมงแล้วนะ
600
อ๋อต้อง7 โมง
7 โมงเหรออ่ะ
อ๋อจริง
ต้อง 7
เดี๋ยวรอ
ด้วย
โมงจะมีผี
จริงปะเนี่ย
เลข7จะมีผี
ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรแวบๆศาลา
พ่อรู้ไหมคำว่าเลข13คือเลข ผี
ใช่
ใช่
วิ่งรู้เหรอ
บิ ง
พ่ออยากนั่งตรงกลาง
ดีนะ ทุกคนดูสิรถเรามีพระ
ใช่รถเรามีพระ
รถเรามีพระ
พระไทย
ต่อไป7 โมงแล้วครับทุกคน
ใช่เจ็ด
7 โมงแล้ว 7 โมงแล้ว
เฮ้ย
อ้าวอ๋อ
7 โมงแล้ว7 โมงแล้ว รอดแล้วรอดแล้วดูสิสว่างยัง
ไม่7 โมงจะมีผี
เอ้าทำไมกลายเป็นเที่ยงคืนอีกแล้วอ่ะ
เที่ยงคืน
ฮะ มันไม่มี7 โมง
เจอ2 ตัวแล้วอ้าว
ใช่เจอ2 ตัวแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้ เมื่อกี้6 โมงแล้วแล้วกลายเป็นเที่ยงคืนต่อไม่มีกลางวันเกมนี้ไม่มีตอนเช้าเลยอ่ะบอสขับไปบอส
ทำไม ไม่ แล้วหายหมดเลยเวลา
บอสขับไปบอกให้บอสขับไป
บอสขับต่อเลย
บอส ขับต่อเลยครับบอส บอสขับต่อ
พ่อดูหน้าบอสสิ
ใช่หน้าบอสใส่แว่น นั่นไงมันมืดอีกแล้วโอ้ยบอส
อ๋อขับตกแมป
บอสขับตกแมป
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ้ย
เฮ้ยขึ้นสวรรค์เลยอ่ะ
หวาน
เฮ้ยหนูขับ
บิง
เอาแล้วครับต่อไปบิงขับแล้วครับ
แล้วบอสอะ บอสออก
เฮ้ยทำไมหนูขับแบบนั้นน่ะ
บิง บิง
เกิดอะไรขึ้น
บิงขับผี
โอเคครับทุกคนเกมนี้ก็จบแค่นี้นะครับเป็นเกมแบบขับรถเล่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไร
แต่มันมีผีตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะเราไม่เห็นเจอเลย
ก็ที่มันมาตรงกระจกหน้ารถไง
อ๋อ
แล้วก็มีผีขึ้นด้วย
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
กดติดตามแรงใจไอ้ยังไม่มาเลยนะบ๊ายบาย